สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี
มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ
สุขกายสุขใจปลอดภัยนะครับ มาฟังเรื่องสัมปชัญญะกันต่อนะครับ เป็นทางกรรมฐานที่ ส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่า น่าสนใจดีเหมือนกัน เพราะว่า มันอยู่กับทุกๆกิริยาอาการของชีวิตเลยนะครับ นะเป็นทางของวิปัสสนาแบบที่ อยู่ในชีวิตปกติ การใช้อิริยาบถต่างๆ มีรูปธรรมนามธรรม แล้วก็ให้ฝึกสัมปชัญญะไปด้วยนะครับ คราวที่แล้วได้พูดถึง สัมปชัญญะในข้อที่1 สัมปชัญญะ4เกี่ยวกับข้อที่1การ ก้าวไปถอยกลับ ก้าวไปถอยกลับในที่นี้ก็คือสั้นๆนะครับ การขยับเมื่อมีความจำเป็น เช่น ก้าวเดินไปหยิบของในระยะใกล้ๆนะหรือว่ามีการขยับถอย เล็กๆน้อยๆพวกนี้ นะ ก็มีกิจในการใส่ใจ ในการอบรมสัมปชัญญะให้เกิดขึ้น ก็แสดงว่าการบรรลุธรรมก็มีได้ ในทุกช่วงเวลานะครับ วันนี้ก็จะมาต่อ สัมปชัญญะในการแลดูเหลียวดู แลดูนะครับกับเหลียวดูนะครับการเพ่งไปข้างหน้าชื่อว่าแลดู นะอย่างเช่น ผมนั่งอยู่แบบนี้นะครับ นะมีกิจจะต้องมองไปอย่างนี้ ก็เรียกว่าแลดูแล้ว นะครับหรือว่าพวกเราเดินบิณฑบาต นะเดินบิณฑบาต ก็ใส่ใจข้อวัดในการเข้าบ้านใช่ไหมครับทอดสายตาลง แต่ว่าเมื่อไปถึงทางแยกเราก็จำเป็นต้องแลดู เนี่ยความจำเป็นคือแลดูว่ามี รถวิ่งมาไหมมีหมาดุไหม มีขี้เมาอยู่ข้างหน้าไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีความจำเป็นต้องแลดูนั่นแหละอย่างนี้เขาเรียกว่าแลดู ก็ต้องฝึกสัมปชัญญะด้วย นะครับส่วนการเหลียวดูก็คืออย่างนี้ฮะ ขอให้มีการมองไปตามทิศต่างๆก็เรียกว่าเหลียวดูในที่นี้ เมื่อจิตเกิดขึ้นว่าจากแลดูไม่แลดูทันที ด้วย อำนาจจิตเท่านั้น คนปกติเขาก็ จะดูอะไรเมื่อไหร่ก็ดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ แต่ในฐานะแห่งการฝึกสัมปชัญญะเนี่ย ก็ต้องมีวิธีใส่ใจ กำหนดเอาประโยชน์ในการจะแลอันนี้จะชื่อว่าสาธกะสัมปชัญญะ ประโยชน์ก็คือ กุศลที่จะเกิดขึ้นอกุศลที่จะไม่ เข้ามาเบียดเบียนนะครับ ท่านก็เลยยกตัวอย่างท่านพระนันทะ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย หากนันทะจะแลดูเบื้องหน้านันทะประมวลสิ่งทั้งหมดด้วยจิต ใส่ใจใคร่ครวญว่าเมื่อเราแลดูทิศเบื้องหน้าเช่นนี้อกุศลธรรมอันลามกคือโลภะโทสะจะไม่ครอบงำ ดังนี้ เมื่อโลภะโทสะไม่ครอบงำก็แสดงว่ากุศลมีพวกสติเป็นต้นนะฮะก็จะเกิดขึ้น จึงทำการแลดูเบื้องหน้าอันนี้ชื่อว่าผู้มีสัมปชัญญะ สาธกะนะครับ การไม่ละกรรมฐาน จะแลดูเนี่ยมีกรรมฐานด้วยหรือ มีสิครับ มีนะใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็มีกรรมฐานอีกนะ การไม่ละกรรมฐานชื่อว่าโคจรสัมปชัญญะ นี่บทบาทของโคจรสัมปชัญญะก็คือ ทุกกิริยาอาการการใช้ชีวิตการขับเคลื่อนชีวิตต้อง ไม่ทิ้งกรรมฐาน เพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญกรรมฐานมีขันธ์ธาตุหรืออายตนะเป็นอารมณ์ก็ดี ท่านทั้งหลายมีอะไรเป็นอารมณ์ มีงงเป็นอารมณ์ใช่ไหม อาจารย์ ลำพังจะเรียน ให้มองทะลุปลุกโปร่งในวิชานี่ยัง ตันตึ๊บอยู่เลยเนาะ ไม่ทะลุปลุกโปร่งนะครับ แล้วไอ้ของจริงมันจะไปรู้ได้ยังไงเนาะ ขนาด ภาษาที่ท่านสื่อแสดงเราก็ยังงงๆกันอยู่เลยนี่ยังไม่คล่องนะครับ นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรียนยังไม่คล่องแล้วจะรู้อะไรบ้างไม่ได้นะครับ นะบางคนก็ช่องขันเนาะแยกชีวิตเป็น5ส่วน นะใส่ใจโดยความมีรูป เป็นส่วนหนึ่งเวทนาส่วนหนึ่ง นะ สัญญาส่วนหนึ่งสังขารตัวปรุงแต่งส่วนหนึ่งแล้วก็วิญญาณตัวจิตตัวรู้อีกส่วนหนึ่ง นะหรือบางท่านก็แยกชีวิตโดยความเป็นธาตุก็ได้นะ มองเข้าไปในโลกในตนเองด้วย ก็ได้18สภาวะธาตุนะครับ มี รูปธาตุ จักขุธาตุจักขุวิญญาณธาตุเป็นต้น นะสีธาตุหนึ่ง ประสาทตาธาตุหนึ่งการเห็นอีกธาตุหนึ่ง นี่ก็กระจายแล้ว หรือ อายตนะ อายตนะก็จับคู่ฮะ นะสี อายตนะหนึ่งรูปายตนะ การเห็น นะ ไม่ใช่ประสาทตาอายตนะหนึ่ง นะมันเป็นตัวรับแยกกันนะครับ นี่ก็เป็น จักขวายตนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็คือการแยกไอ้สิ่งที่พวกเราเรียนมานั่นแหละ ที่ท่านสื่อแสดงโดยชื่อต่างๆในอภิธรรมนะครับ นะก็มองเข้ามาในชีวิตอยู่ที่ว่าใครจะใช้ช่องไหนเป็นกรรมฐานหลักนะครับขันธ์ธาตุอายตนะเป็นต้นได้หมด อันนี้คือศาสตร์ผู้เจริญวิปัสสนานะฮะ ขณะที่แลดู หรือเหลียวดูเนี่ย ก็ไม่ทิ้งกรรมฐาน อันนี้จะเป็นโคจรสัมปชัญญะนะครับ ผู้บำเพ็ญกรรมฐานมีกสิณเป็นต้นเป็นอารมณ์ก็ดี อันนี้คือสมถะ แบบสมถะ จะแลดูจะเลี้ยวดูก็ไม่ทิ้งทางแห่งกรรมฐานที่ตนเองฝึกไว้ตั้งไว้ นะด้วยอำนาจกรรมฐานของตนพึงทำการแลดูเหลียวดูโดยมุ่งกรรมฐานทีเดียว นะอันนี้โคจรสัมปชัญญะนะครับชัดเจนว่าปัญญาที่ไม่ทิ้งกรรมฐาน ตัวสังเกตทางไปของจิต ว่าใจยังไปกับอารมณ์ที่ ใช้ในการบำเพ็ญ กรรมฐานนั้นอยู่ไหม นะถ้าตกไป ก็กลับมาเพราะเรียนไว้ดีแล้ว ถ้าตรงอยู่ก็เดินต่ออย่างนี้นะครับ เหมือนเราเดินทางเนี่ย นะเราเดินทางเนี่ยถ้า รู้ว่าเดินถูกแล้วก็เดินต่อ รู้ว่าเดินผิดก็เลี้ยวกลับมา ก็แบบนี้ นะครับแต่มันละเอียดในใจเนาะ ชื่อว่าอัตตาในภายในการแลการเหลียวไม่มี ทีนี้เราหรือใครในการแลเหลียวไม่มี เมื่อจิตเกิดขึ้นว่าจักแลดู วายโยธาตุ มีจิตเป็นสมุฏฐานก็จะเกิดขึ้น นิดเดียวฮะ แค่ เชิดคอขึ้นหน่อยนึงเนี่ยถ้าธาตุลมไม่สั่งมันก็ทำไม่ได้ เปลือกตาล่างเลื่อนลงอ้าว ทีนี้ถ้าสมมติว่าหลับตาอยู่ นะเปลือกตาล่างต้องขยับลง เปลือกตาบนเปิดขึ้น อันนี้ด้วยผลงานของธาตุลมการสั่ง การดันของธาตุลมเพราะธาตุลมมีหน้าที่ดัน นะฮะ ค้ำจุน ก็ยืดขึ้นนะครับถ้าตายังไม่เปิดเนี่ยมันแลดูไม่ได้นะ ซึ่งเกิดจากจิตไม่มีใครอยู่ในนั้น จากนั้นจักขุวิญญาณให้สำเร็จกิจ การเห็นเกิดขึ้น เห็นไหมครับ มันก็จะมีรูปธรรมด้วยนามธรรมด้วยอยู่ในนี้ความรู้เช่นนี้แหละเรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ นะทันบ้างไหม <laughs> ไม่ง่ายนะจะบอกให้ มันเร็วไงชีวิตมันไปเร็วมากนะครับ นะ ขณะที่พวกเรา ได้รับเรื่องอะไรมาแล้วเกิดอาการ โลภหรือโกรธ มันก็ไม่ต้องมานั่งนึกชื่อนะฮะพอได้ปัจจัยปุ๊บมันก็เกิดปั๊บเลยความรู้สึกของโลภของโกรธก็ให้เราได้ สัมผัสได้เลยว่ารสชาติหรือความรู้สึกเป็นยังไง พวกนี้ก็เหมือนกันนะสติสัมปชัญญะเนี่ย ถ้ามันเกิดก็ปุ๊บขึ้นมาเลย นะครับ ทันทีขณะนั้นไม่ต้องมานั่งไล่ชื่อก่อนไม่ใช่นะขณะนั้นเลยนะครับถ้าจะรู้นะ ถ้ายังไม่รู้ล่ะ ถ้ายังไม่มีสัมปชัญญะก็อาจจะมีสติไปก่อน จิตก็เป็นกุศลเหมือนกันนะครับญาณวิปยุตเพราะสัมปชัญญะนี่เป็นปัญญา ถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต นะครับ ผู้ที่คู้หรือเหยียดมือและเท้านานเกินไป เวทนาย่อมเกิดได้ อ้าวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งผมเปิดข้ามนะครับ ต่อมานะครับตะกี้แลดูเหลียวดูเนาะเอาอีกสักข้อหนึ่งนะ คู้เหยียด นั่งอยู่เนี่ย นะนั่งถ้านั่งคู้อยู่ก็ต้องเหยียดนะมันเมื่อย ปวดหรือว่าถ้าเหยียดอยู่บางทีก็มีกิจจะต้องคู้มาหยิบของคู้มาเกาอะไรพวกนี้แหละนะครับคู้เหยียดมีกรรมฐานอยู่นะมีสัมปชัญญะอยู่นะ การไม่ทำการคู้และเหยียดด้วย อำนาจจิต จิตเหมือนลิงเนี่ยสั่งทำให้เราขยุกขยิกอยู่ตลอดนี่แหละ ปกติเลยนะครับนะอันนั้นคือปกติของ ทั่วไป แต่ปกติวิถีชีวิตของผู้ฝึกทีนี้ กำหนดสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เพราะปัจจัยคือการคู้และการเหยียดมือและเท้า แล้วจึงทำการคู้เหยียดโดยกำหนดสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็คืออกุศลจะไม่เกิดกุศลจะเป็นไปได้สะดวก อันนี้ชื่อสัตตกะสัมปชัญญะ ผู้ที่คู้ หรือเหยียดมือหรือเท้านานเกินไป อย่างนั่งคู้ขาแบบนี้ เหน็บกินสิเอาก็ต้องเหยียด นะหรือว่าเหยียดไปนานๆนะ เมื่อยมันก็คู้เข้ามานะนี่ชีวิตที่ปกตินะครับอยู่ในช่วงเวลา ปกติในการดำเนินชีวิตเลยนะไม่ใช่ว่าต้องอยู่ในห้องกรรมฐานอย่างเดียวนะ ถ้าคู้หรือเหยียดนานเกินไปเวทนาก็จะเกิดปวดเมื่อย นั่นแหละคือความจำเป็นบีบคั้น เราลองนั่งฝืนทนต่อไปสิฮะ ไม่ได้อะไรเลยจิตใจก็จะกระสับกระส่ายด้วย จิตย่อมไม่ได้อารมณ์เดียว กรรมฐานย่อมตก ไม่บรรลุคุณวิเศษได้ นะเมื่อคู้และเหยียดในเวลาอันควร การบริหารอิริยาบถนี่แหละ เวทนาย่อมไม่เกิดหนักมาก จิตย่อมเป็นไปในอารมณ์เดียว ในทางของกรรมฐาน กรรมฐานย่อมถึงการทรง แล้วก็ ยังดำเนินต่อไปได้ ปลายทางก็ ย่อมบรรลุคุณวิเศษ นี่จังหวะคู้จังหวะเหยียดก็มีการบรรลุได้ไม่ได้ห้ามนะ ต้องนั่งหลับตานิ่งๆในท่ากรรมฐานเท่านั้นจึงจะบรรลุธรรมไม่ได้ว่านะฮะ บรรลุในช่วงเวลาเช่นนี้ก็ได้ เหมือนพระอานนท์เนาะ กำลังทำท่าจะเอนหลังลงก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ได้เห็นไหมครับกรรมฐานก็ไปได้ แต่ ถ้าเร็วขนาดนั้นแสดงว่าก่อนหน้าเนี่ย ฝึกมาค่อนข้าง ชำนาญมากแล้วนะครับ พึงทราบการกำหนดสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้ แม้เมื่อมีประโยชน์ทีนี้เรากำหนดกุศลที่จะเกิดอกุศลจะไม่เกิดได้แล้วเนี่ย การกำหนดสิ่งอันเป็นสัปปายะ ว่า เกื้อกูลหรือไม่เกื้อกูลเป็นสัปปายะหรืออสัปปายะแล้วกำหนดเอาสิ่งที่เป็นสัปปายะ อันนี้ก็ชื่อว่าสัปปายะสัมปชัญญะ ในข้อนั้นมีในดังนี้ได้ยินว่าที่ลานมหาเจดีย์พวกภิกษุหนุ่มท่องมนต์อยู่ภิกษุณีสาวฟังธรรมอยู่ด้านหลัง ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเหยียดมือ ท่านเมื่อยท่านก็เลยบิดเหยียดมือไปเหมือนบิดขี้เกียจนี่แหละครับ ไปโดน คนที่อยู่ข้างหลังโดยไม่ได้กำหนดไง โดนตรงไหนไปโดนกันชนเขาสิครับปึ๊กเดียวเลย มันวิ่งปื๊ดในกระแสสปาร์ค <laughs> แรง นะครับ เคยเป็นไหมล่ะ ฮะ เคยโดนมือใครสักคนแล้วรู้สึกสะท้านไหม นั่นแหละระวังดีๆนะคนคนนั้นอย่าไปโดนอีกนะ <laughs> หลีกไกลๆนะครับ นะคงไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงก็คงจะเป็นเหมือนกันนะ คิดว่านะ กิเลสเนี่ยมันทำให้ใจมัน เกิดร่างกายเกิดอาการแบบเหมือนวงจรไฟฟ้ามันวิ่งพล่านเลยนะปื๊ดเลย นะครับ พอเหยียดไปทีเดียว ผู้หญิงก็รู้สึกเนาะภิกษุณีท่านก็รู้สึกเหมือนกัน ก็เลยไปด้วยกันเลยนะครับเป็นคฤหัสถ์ทั้งคู่เลยเห็นไหมเนี่ย ทีเดียวเองนะเนี่ยไม่กำหนดความสัปปายะ ภิกษุรูปหนึ่งเหยียดเท้า นะนั่งอยู่เนี่ยเมื่อยขาเนาะแต่เหน็บกินเหยียดออกไปไม่ดูเนี่ย ไปโดนไฟ ลืมดูลืมใส่ใจว่ามันมีกองไฟตรงนั้นก็ไม่สัปปายะสิครับไม่ เสียหายเนื้อเนี่ย นะเรียกว่าเป็นลุกลามเข้าไปถึงกระดูกเลยนะครับ อีกรูปหนึ่งเหยียดไปที่ไม้ปักกลด แสดงว่าแต่ก่อนเขาก็ใช้กันแล้วนะ ไม้ปักกลดเนี่ย เอาไว้กันฝน นะแล้วก็ถ้าทำมุ้งใส่ก็กันยุงได้ด้วย นะก็ไม่ได้กำหนดว่าเหมาะไม่เหมาะ เวลาเช่นนี้ นะก็เลยไปโดนอสรพิษมันขัดไอ้ขบกัดเอา นะครับบาดเจ็บเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ควรเหยียดไปในที่เป็นอสัปปายะเห็นป่านนี้ ควรเหยียดไปในที่ที่เป็นสัปปายะ นี่แหละ ที่ท่านแจ้งรายละเอียดเรื่อง สัปปายะสัมปชัญญะเราก็จะได้แง่มุม จากตัวอย่างต่างๆคือบางข้อเนี่ยท่านก็จะเน้นสัมปชัญญะบางตัว แต่ที่แน่ๆที่ท่านจะไม่ทิ้งก็คืออสัมโมหะ ทุกอาการเนี่ยท่านจะชี้ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นตัวยอดนะครับ การไม่ละกรรมฐาน ขณะที่คูเหยียด นะก็เป็นโคจรสัมปชัญญะไม่ว่าจะเป็นช่องของสมถะหรือวิปัสสนานะครับ ชื่อว่าอัตตาภายในไม่มีใครคูเหยียด การคูและเหยียดย่อมมีได้ด้วย การผลักดันไปของธาตุลม ซึ่งเกิดจากจิตดังกล่าวแล้ว เหมือนกับการชักมือและเท้าของช่างหูกเกี่ยวเนื่องกับการชักได้ เมื่อมือเท้าเขาขยับได้มันก็ นี่ไปด้วยนะครับเมื่อลมมันดัน อวัยวะก็ต้องคูบ้างเหยียดบ้างไปด้วย การกำหนดรู้ความจริงดังนี้เป็นอสัมโมหะสัมปชัญญะ วันนี้ก็เลยได้ไป2ข้อนะครับ นะเป็นการแลดูเลี้ยวดูกับการคูเข้าเหยียดออกทั้งขาทั้งมือนะครับ นะก็ไปลองใส่ใจดูนะ ถ้ามีเวลาก็ลองใส่ใจดู วันเดียวก็ตึงแล้วครับ เราไปนั่งจ้องจะให้มันเห็นไง เห็นสิ ตึงฮะแป๊บแป๊บเดียวไม่เป็นไร นะฮะแต่ถ้าทำสักวันหนึ่งถ้าจริงจังมาก นะครับเรียกว่าเพ่งจ้องเลยเนี่ยตึงแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ ลืมไปว่าขณะที่เราจ้องจะให้มันเห็นเนี่ย มันมีอำนาจแล้ว มีอำนาจมีความต้องการ โลภะก็ต้องการทิฏฐิก็มีอำนาจ มานะก็มาด้วยนะครับ เอาอันนั้นมันคนปกติเราโยคาวจรเนี่ย <laughs> มานะก็มา เมื่อมันมาทั้งสามสหายเช่นนี้ <laughs> สลับสับเปลี่ยนกันมาเนี่ยไปไหนฮะพักเดียวลมพิการเลยนะตึงเมื่อยคอปวดเนี่ยเล็กน้อยนะถ้าหนักๆเข้าเกิดอาการเคลื่อนเหียนอาเจียนได้นะครับไม่ธรรมดานะไอ้เรื่องของการไปบังคับกระบวนการปกติของร่างกายเนี่ย นะครับแต่ถ้าทำแป๊บๆเนี่ยยังไม่ทันทราบผลหรอกนะครับ นี่ก็เลยปรารภแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาทใน พระสัทธรรมในการทุกเมื่อนะครับจงทำโอกาสอันดีที่ตนได้แล้วให้เกิดสาระมากที่สุดถึงความเจริญโดยยิ่ง และมีความผาสุกในพระสัทธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ